ชาใบหม่อนร้อนๆมาแล้วจ้ะพ่อ เป็นไงบ้างจ๊ะ
ชงให้พ่อดื่มทุกวันเนี่ยแม่รู้ไหมว่าหม่อนมีประโยชน์อะไรบ้าง
ก็ช่วยพ่อสดชื่นไงจ๊ะ
จ้าหม่อนน่ะยังมีประโยชน์เยอะกว่านั้นอีกนะแม่
หม่อนเป็นพืชสมุนไพรที่เรารู้จักนำมาใช้ประโยชน์กันตั้งแต่สมัยโบราณครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำมารับประทาน ปรุงอาหาร หรือทำเป็นเครื่องดื่ม ซึ่งเต็มไปด้วยสรรพคุณต่างๆ มากมายอีกด้วย ธรรมชาติรอบๆตัวคุณ ถ้าใช้ให้ถูกวิธีก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหม่อนก็เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ขนาดนี้
ใช่จ้ะแม่
มาเดี๋ยวแม่ชงให้กินใหม่นะ
ได้เลยครับกินวันละ2 แก้วเลยนะ